อ่ะเอาละครับวันนี้เรามาลงเอ่อ Juggernaut The หรือ Dungeon The Deep Mine กันห้าคน <laughs> จะรอดไม่รอด โอเค โอเค ไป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  รอดไหมนะ
พี่เบิ้มตั้งแคมป์นะ
ต้องปาระเบิดกันสิบลูกอ่ะ
จ้า
โอเค เราจะตั้งแคมป์นะฮะ เดี๋ยวให้เบิ้มจางตั้งแคมป์ ผมจะแบกแล้วอ่ะแบกถัง อีกถังหนึ่ง เฮ้ยเกือบ โอเค
โอ้โห หัวก็เข้า
จะดัดเข้าไปทำไม
งง
คนน้อยนี่มันดูง่ายนะบอสจะทำอะไร
เออ อีกอย่างมัน
ฮิวอยู่ตรงกองไฟนะคะเออ
ดูดิเลือดลดน้อยมันเร็วมากเลย
อืมเหมือนบอสเลิกบอสเลยมาก
เหมือนมันเฉลี่ย
อ่ะ ใช่
น่าจะคนน้อยลงมั้ง ยิงลงกันห้าคนก็ได้นะ
อืม
ง่ายดีตีหนึ่งห้าคน
แต่ แต่กลัวปาระเบิดไม่ทันนี่แหละ
คนละสองลูกเอ๊ะ
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
<laughs>
แคทแคท
โอ้โห
แยกกันสี่สี่มุมเลยเนาะ
มันยังไม่นี่เลย
ใครเปิดอันเตะ
เดี๋ยว
รอเปิดหน้ากากกันเลยวะ
อืม
อ๋อแม็กเปิด
มันมีอันสี่สอง สองอันนีลานอ่ะ
จริงดิ
ระเบิดระเบิด
ก็พี่
ระเบิด
หาเพนได้อะ
ระเบิด
โอ้ย
เราปาไปแล้วสองลูกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยได้หนึ่งเอง
โอ้โอ้
ปลาแล้วสองเหมือนกัน
โอ้โอ้ย
ได้ไหมอ่ะ
โอเค
โอ้ยผ่านได้เว้ย
สุดยอด อันติ
พี่ไม่มีต่อที่เหลือเจ็ดร้อยอ่ะ
ใครต่อได้ต่อเลย
กินตามว่ากินยาเอ้ยกินผิดยา
โอเค จบแล้ว
แม็กแม็กมีไหม
ไปด้วยเด้
โดดมาเลยครับ
อันติห้าอันติดิ
เข้าไม่ได้
เฟิร์นมีไหมเมทิโอ
ยังอ่ะ แต่ถ้ายิงบีมเสร็จแล้วน่าจะได้
โอเค
แสดงว่าลงห้าคนก็สบายอย่างนี้เราก็ตั้งตี้เล็กหกคนได้สบาย
อืม
โอเค เมทิโอค่ะ
หมดแล้วบอกด้วยเดี๋ยวคนต่อ
สุดยอด
อ่ะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง
แต่นายต้องคัดคนอ่ะ
โอเคเลย
อืมอืมต้องคัดคนอ่ะ
เอาเด็กลงไม่ไหว อืม
บาระเบิดไม่ทันแน่ถ้าเด็กลงอ่ะ
หมดค่ะ
แป๊บแป๊บหลอดเขียวหมด หน้ากากปิดยังอ่ะ
ปิดเอ่ออย่าง
ยัง
เอ่อมีฮิวไหม
นิวอยู่ใกล้ๆกองไฟ
อ่า
มาแล้ว
ระวังระวัง
กาม
ทำอะไรกันอ่ะ
จักก็นอตฮะห้าคน
พี่กิจเพิ่งเข้าจะเห็นไหมเนี่ย
เอ่อเห็นจีนี่
เห็นจีนี่
ไม่ใช่
ไม่จีนี่อยู่
<laughs> จีนี่
เฮ้ยนายอยู่ด้วยเหรอจีนี่
ใช่แล้ว ตัวติด
มาตอนไหนวะ
แคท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 
ซ่อมของ
นายอยู่ทำไมอ่ะ
ฮะ
ได้อยู่ทำไม
<laughs> เฮ้ยนายไม่เล่ามุกเราอ่ะ
ฮะ
นายไม่เข้าใจมุกเราเหรอ
นั่นนั่นมุกเหรอ เล่นเล่นเล่นมุกด้วยเหรอ
เป็นไงคุณแบงค์ลิเนียเขาอัธยาศัยดีไหม
ลิเดียลิเดียไหนเฮ้ยคน
เฮ้ยก็คุยดี
ลิเดียไหนวะ
คนน่า
ลิเดียไหน คน คนนี้นี่หว่า
คนวาดการ์ตูนอีลิตัสอ่ะ
เลียดี้อ่ะอ้าวไม่ใช่
เลียดิเลียดิ เลียดินั่นจะเป็นอีกคนหนึ่งว่ะ
<laughs> นั่นร้องเพลงแหละ
จริงเราที่จริงเรามาตามหาสาวชุดแดงไม่รู้ไม่รู้เธออยู่ไหน
อืม ใครสาวชุดแดง
ใครวะ โอ้ยพิษพิษ
พี่ยอดเหรอ
เออพี่ยอดนี่สาวชุดแดงเหรอ อุ้ยใครใคร
เรา
อ๋อ
ใครเมื่อกี้ใครใครใครพูด
สาวชุดแดง
นาย นายมีรสนิยมอย่างนี้นี่เองเหรอ
เมื่อกี้ใครพูด
ตายแล้ว ตาย
โอ
เฮ้ย
้
ผมไม่ต้องตามหาเขาหรอกคนนั้นน่ะผมก็แค่ ยกมือขึ้นฟ้าแค่นั้นผมก็เจอแล้ว
เออ
ฮะ
เจออะไรกินเหล้า
เอ้าเขาเป็นเทพอยู่บนสวงสวรรค์ไงยกมือขึ้นฟ้าเพื่อหาเทพ
อ๋อ ป๊อปทำอะไรวะ
เล่นเกม
ระเบิด
เออระเบิดระเบิดระเบิด
โทรศัพท์พี่
เห็นป๊อปมันยืนเฉย
เล่นเกมโทรศัพท์ Shadow Fight
โอ้ยชิบหาย
ๆเฮ้ย กิวเราเนี่ย
สองค่ะ
สอง ขอสองขอสอง
กิวเราเนี่ยน่าจะ
โอ้ยชิบหายปลาไม่ได้ปลาลูกที่สองไม่ได้
น่าจะเกมอื่นบ้างนะ
เอ้ยตาย
ต้มทันไหมทันไหม
โอ้ไม่ทัน
เช่นเกมเศรษฐีอะไรเงี้ย
ชิบหายละ
ไม่ทันไม่ต้องชุบ
โอ้
เก็บเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโหลดแป๊บนึงพี่เกมเศรษฐีได้ได้ได้
ไหน ยอมรับมาใครไม่ได้สองยอมรับมา
ได้สามนะ
เรา
ได้สอง
ลิเก้หนึ่งเอ้ยนั่น
เราไม่ได้สอง
<laughs> ตัตเฟสหนึ่ง ขาดอีกลูกเดียวชัดๆถ้าไม่ตายนะ
โอ้ จีดีเทียสู้สู้นะ พิชชี่สู้สู้
กี้หยิบมาแล้วล่ะโดน ไฟฟ้าตาย
The Last Survivor
สุดยอด
พิชชี่สู้สู้
เฮียก้อย
ปลาทู ปลาทูเพิ่งเข้ากิวเหรอ
เฮ้ย
ปลาทูเป็นคนเดียวกับปลาโต
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกอาชีพอะไรอ่ะ
ปลาหลงเหมือนกัน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อืมเอาชุบตี้
ลงแล้ว
ชุบซี่ชุบซี่ ได้ไหมได้ได้
ปลา
โอ้ยเหี้ย
โอ้
ปลาโตปลาโดมันคือปลาอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยเป็นลม
แล้วรอชุบอยู่นะ
นายนายรออะไรนะ
รอชุบ
เอ๊ะทำไม
อ๋อ
ซ่อมของละค้าง
ขอบคุณครับ อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาโตปลาโต
ที่ลากบอสมันไปตรงนู้นหน่อย
เออฮิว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 โอเคเจอละ
ลากบอสมันออกห่างจากศพหน่อย
แย่
โอ้โดนพิษ โอ้ยโดนพิษโดนพิษตายตายตาย โอ้โห
โอ้โหเต็มหัวแน่
โอ้ย New Channel อีกแล้ว
ผมเห็นผมเห็นหลุดนะ
เฮ้ย
หลุดนะพี่กิต
นั่นแหละ New Channel คือหลุด เพราะผมอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ในดันนะเข้าแทน New Channel คือรู้ทันทีหลุด
หนูขนาดหนูไม่อยู่ในดันหนูยังเข้า New Channel เลย
อืม
แหมเราชอบดีชแนลกันจังเลย
แนวส่วนตัว
อืม
ส่วนตัวไม่ไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเองใช่ไหม
กดสบู่เล่น
ผมยังไม่เคยไปเที่ยวใน channel เลยอ่ะ
อ่าระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
โอ้ยมันไม่มาทางนี้เลยอ่ะเอามา
หยิบเคี้ยวเลย
เหมือนจะได้ลูกเดียวเลยอ่ะมันมีอยู่ลูกเดียวฝั่งเนี้ย
เออลูกเดียวลูกเดียว
เฮ้ยปาไม่ทัน ลูกเดียวเหมือนกัน
ได้สองแล้วเดี๋ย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 ว
เจียตายก่อนโทษโทษโทษ
อีเหี้ยแล้วชิบหาย
สอง
โอ๊ยทำไมถึงไปชุบ
สองโอเคสวย
ได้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 
ล่ะ โอ้ โทษที
โอ้โหน็อตมาสี่เลย
โอ้โห
สุดยอด
ได้สามลูก
แค่ลูกเดียวเองอ่ะ
ปาไปปืนกลแหละ
เอาปลาไปสอง
ได้สามลูก เอาแรกปลาทดแทนไงเมื่อกี้
โอ้ตายจนได้ <coughs>
กำ
ต้องชุบตี้แล้วแหละ
ซุปตี้เลยซุปตี้
มันต้องน็อตชุบแล้วแหละไม่มีชุบตี้แล้ว
แม็กซุปตี้ก่อน
มันนี่มันนี่มันมันนี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้โหพิษพิษพิษ อืมอืม แตกแล้ว
ต่อไปลงรถไฟไหมเปิดลงไม่ได้นี่หว่าเมีย
ใช่
ขาเคส
จะเค้นเค้นห้าคนก็ไม่ใช่นะ
เหลือแค่คาแค่น
ขาเคส
คาเฟ่เหรอ อยากลงด้วยจังเลยคนคนเต็มไหมเอ่ย
เป็นโฮสได้ไหมคะ
เค้นห้าคนค่ะ
เอ๊ะ เลยนะลงคาเฟ่ห้าคนนี่ไม่ไหวนะคะ
เป็นโฮสได้ไหมคะข้างหลัง
มันไม่มีโฮสอะค่ะ
อ๋อเป็นได้แต่มันจะแหลกนิดนึง
แต่นิดนึงยังไง
นิดนึงคือประมาณสามสี่วิอ่ะเน็ตเน็ตทุกคนจะเหลือหนึ่งขีด
เออ
ประมาณสามสี่วิไงแล้วก็จะก็จะหายปกติแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เล่นได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เป็นมดมานานแล้ว
ลอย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 
แล้วก็ผมก็เพิ่งไอ้นี่เอ่อ format คอมทิ้งไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับไอ้พอร์ตพอร์ตที่ผม forward ไว้หรือเปล่า
อืม
ก็เลยแบบว่าไม่กล้าเสี่ยงนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยเนี่ยก็ให้พี่ เอ่อเอ๊ะชื่ออะไรวะลืมชื่อให้ให้คุณเกสเซนโดเป็นก็ได้ก่อนตีสอง
สุดยอด
พี่กิตหลุดรัวๆเลยตอนเนี้ย
อ้าวครับ
เน็ตที่กิจยังไม่ค่อยดีนะเฮ้ย
เปิด
<laughs> วิ่งไปเข้าไปให้บอสตบอยู่เรื่อยเลย อุ้ย
อุ้ย
นี่ค่ะ คนมันน้อยมันก็เลยเลือดลดง่ายขึ้นนะ
ใช่แล้วระเบิดกรรม
เฮ้ยระเบิดชิบหายแล้ว
ระเบิดระเบิด
โอ้ยเก้าสอง
สามคนละสาม
น้องแม็กอะ
อยู่ อืม
ชิบหายปาผิด
โอ้ยได้ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เลย
ยอมยอมตอนนี้เดี๋ยวรอบนี้
ได้แค่สองอ่ะ
จบ
ไหนใครไปคาเคนขอไปด้วย
สามได้สามได้แค่สาม
ได้ลูกเดียว
เอ้ย อีกลูกหนึ่ง
ได้สามเหมือนกัน
ปาไปสามปะ
ไม่ได้สอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊อปรอชุบตี้นะที่มีชุบตี้เดี๋ยวรอให้มัน
ไม่สามก็สองอะ
อุ้ย
ลงมาก่อน
ดีทีอีกแล้ว
ทำไม ทำไมคู่นี้นั่งนั่งซ้อนกันวะ ลุกกับตั๊กเนี่ย
อืมโดนแน่อยู่แล้ว
เอ๊ยยังไงคู่นี้
เอาอีกแล้วใช่ไหม
สองหลอดสู้ๆ
เย้ ไอ้
โดนจับไป
<laughs>
โอ้
แล้ว
โดนแดก
เออป๊อปป๊อป ชุบพี่หน่อย
หนูมี วี ไอ พี เออแต่
ไม่เป็นไรไม่
วาร์ปเมืองอยู่
พี่ป๊อป
เป็นไรพี่พี่มีชุบตี้
พี่ เดี๋ยวกำลังย้ายเมืองอยู่
เดี๋ยวรอมันลงไหมมันจะลงปะวะไม่ลง
ไอ้โดนแดก
ไม่มันไม่ลงไม่
เฮ้ยมันไม่ลง ต้องมีคนตื่น
อ้าวพี่ตายตื่นแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
แทนค่ะ นิวค่ะ
โดนโดนแดก
กิจคาเค้นเหรอฮะ
อยากไปด้วย
มัน
ไม่มี host อ่ะ
<laughs>
ลอยค่ะลอย
เออกล้ากล้าร้องมาให้ผมเป็น host แหละ
ผม limit หกคนนะฮะ นอกจากนั้นก็แหลกแล้วฮะ
โอ้ มันคงไม่มีระเบิดมาแล้วมั้ง
ไม่แน่หรอกเฟิร์นมันอาจจะเหลือนิดนึงแล้วมันก็ระเบิดก็ได้
อืม ใครเห็นคนบอกว่าไปคาเคนอ่ะ
มันไม่มีโค้ดอะค่ะ
อ๋อเหรอ เออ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 
มีคุณไต่โค้ดที่ได้ค่ะได้หกคนนะคะโอเคไหมคะ
หก หกคนไปปะ ไปปะล่ะหกคนไปปะ
เอ้ยป๊อปป๊อปเป็น host ได้ไม่ใช่เหรอ
ป๊อปเล่นบ้าน
อยู่บ้าน
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรอ่ะ
ไม่ลองหน่อยเหรอ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
คาเคนนะหก
เอ้า
ค่ะเคสของ
คนเหรอ
ก็
คน
ทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเอ่อเบิ้มยืนหัว
ว่า
แล้วก็กิดยืนหัวใช่ที่เหลือสี่หลังผมเคลียร์
หัวสอง หัว
แต่ไม่ทัน
ไหวเหรอ
ไม่ไหว
<laughs> หลังผมเคลียร์แต่ไม่ทัน
ผมต้องมีซุปเปอร์อาวุธ
ก็
เก้าสิบ
อืม
ต้อง damage สักสองหมื่น
เฮ้ยชิบหายบอกแล้ว
เออ
โอ้ไม่
เชี่ยรำคาญ
สามสามหมื่นจะพอหรือว่า
แล้ว
หกคน
คนเดียวเขายังลงมาแล้วเลยพี่
โอ้ ย
อืม
ตายแล้วตายตาย
ไว้แต่แล้วเต่าแตกเลย
ตายสี่ลูก
สามสองเองสองตาย
โอ้ยชิบหาย
ทันวะไม่ทันเหรอ
ไม่น่าจะทันเหรอ
นี่โดนโอ้สุดยอด
โอ้
โอ้ยทันเหรอ
โอ้
ทันทัน
สุดยอด
ยอดมากใช้ได้กี่ลูกอ่ะ
เออ โอเคขอบคุณครับ
เราได้สาม
นี่แฟตปลาไปแค่สอง
เมื่อกี้ยังไม่ได้ปาสักลูกเลย
<laughs> วันตายได้แล้วล่ะ
ว้าวหกห้าคนยี่สิบนาที
อาซะ
ไม่เร็วนะไม่เร็ว
จิ๊บจิ๊บ
ใช้ได้ใช้ได้
โอ้มีพิชชี่อยู่ทั้งคนใช่ไหม
<laughs> พีชี่โดนโดนจักรน็อตคาบไปแดกเรียบร้อย
พี่ชี่น่ารัก
อืม